กี่คิวเอ่ย ดูให้หน่อยสิเอาโทรศัพท์ไลฟ์อยู่ ไลฟ์เนี่ยขอบคุณครับ เข้าไลน์ถูก ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกคน ไม่เห็นมีสิบคนนะ ยาอยู่เฉย <laughs> อาขอบคุณครับ เงากว่าเดิม อาใส่มากขอบคุณครับ ฟิลเตอร์ครับ ไม่เจอไม่อีกนานมาก ขอบคุณนะครับ ศูนย์ทุกร้านคืออะไรวะ หมายถึงว่าศูนย์คิวเหรอ ไปไหมล่ะ อยากกินมาก แล้ววันนี้เราก็กินหม่าล่าไปนะ ไปกินได้ไม่เป็นไร เพิ่มน้ำหนักไง ขอบคุณครับ ทุกคนคุยแม่นะครับ คนว่าเมกวนขึ้นวะ เอ้ยอ้าวโอเค ไหม ไหมคืออะไรวะ บ่าวหมอชอแม่นละครับ กินได้อยากกิน คือตอนแรกจะชวนไป หนึ่งเจ็ดเก้าแต่ว่ามันปิดแล้วไงใช่ไหมล่ะตอนเนี้ย หมายถึงว่าเวลาเนี้ย อยู่อำเภออ๋อตอนนี้อยู่อำเภอเมืองครับมาเรียน เรียนอยู่ที่มชครับ นะครับ แบนเนอร์ดูความหล่อโอเคครับ สู้ๆนะครับ ขอให้วิจัยผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อยากโดนใจไม่ได้อยากโดนจุไม่ละครับ รังสิตมันไลน์ซ้ายมามอชอ อ้าวคนนี้คนขอบคุณครับ How to เงินเจอพี่ที่มอดีครับ ทำไงดีล่ะ ไม่อีก drop ตัวที่เรียน อาร์ บี ไปแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้เจอที่อื่นนอกจาก ในคณะนะครับ ไม่ก็อ่างแก้วนะครับ ไม่ก็หน้ามอหลังมอนะครับ เพราะว่าเวลาไปเดินซื้อของอะไรงี้ มอชอเขายากไหมคะ ไม่ยากครับ คะแนนไม่ได้สูงมากนะครับมอชอ นอนสวัสดีครับเดี๋ยวมชอ ทุกคนครับทุกคน โอ้ จนกลายมาเป็นโลกทั้งใบและเท่าที่ฉันพูดไป เธอยังคิดว่ามันง่ายหรือเปล่า มันเริ่มจากความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟังและพร้อมให้อภัยก่อนที่เธอต้องไป หล่อมากขอบคุณนะครับ จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุม Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one ขอบคุณครับ ไปดูรายการมาโอ้โหอย่าดูเลยครับ เป็นการแสดงนะครับทุกคนขำๆ มันไม่ใช่รายการจริงๆนะครับ มันเป็นรายการตัวจบของรุ่นพี่ที่ส่งอาจารย์นะครับ เมกเป็นแค่ตัวแสดงนะครับ เขินเลยแบบนี้ ขอบคุณครับ ของเราสองคน สองมองมน โอ้ห้าพันใจแล้วขอบคุณนะครับ เขินเหมือนกัน ฮะ เขินคนละเรื่องวะ มันสั่นไป มันยังขำมากอะ ก็อยากดูตัวเองยังขำอ่ะ น่ารักมากๆขอบคุณนะครับ ไม่ไปละ ดูไปอ้าว แต่ว่าทำได้ใช่ไหมครับหมายถึงว่าดูไปด้วยมันทำได้ใช่ไหม หล่อจังครับขอบคุณครับ คุณปลื้ม ฉัน ให้เธอไปจากชีวิต Feeling like day one ฉันยังคง อ้าวทำไมอ่ะ เนี่ย Day one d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 ay one ได้เลย โอเคครับ ตาตาเคียวดีครับ จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวาน ใช้คำว่าเหรอ <laughs> ลอยไปไหน ไม่ไม่จะลอยนะครับถ้าเกิดคนชมมาเยอะ จำได้ค่ะ ฮะ ของดีมาชอบนะครับกินข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยครับทุกคน ทุกคนสามารถจอยมากินข้าวได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเพื่อนไปกินข้าวนะครับ เจ็บคอเจ็บคอ ตอนนี้มันมีเพื่อนไปกินข้าวนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีใครไปกินตัวอีกอะเดี๋ยวสั่งมากินคนเดียวที่ห้องนะครับ น่าขนาดขอบคุณครับ แต่ว่าน่าจะได้สั่งมากินคนเดียวนะครับ <laughs> ว่าน่าจะได้ไป เพราะว่าเพื่อนทำงานกันหมดเลยนะครับ ทำไงดี แมสของมันนี่หรอ ขอบคุณครับ มีเด็กมอชอไหมครับมีใครขึ้นดอยไหมปีนี้ เมฆอาจจะ อาจจะขึ้นนะ คิดว่า ทุกคนอะเราอาจจะได้เจอกันระหว่างทางนะครับ โบกมือให้กันได้ เฮ้ย ให้เธอไปจากชีวิต Feeling like day one ขอบคุณครับ บรรยากาศดีมากเลยขอบคุณนะครับ คุ้มค่าที่ เดินตลาดด้วย <laughs> ชนครับเคยชนจริงๆนะ เดินการหลังมอยังหัวไปชนเออ ร่มของร้านร้านเลยอะ มีทิ้งไม่ว่างนะไหมครับไม่มีเลยครับง่วงเหมือน ยามฟ้ามืดไร้แสงส่องทางในยามฟ้าแสนสว่าง เดินขึ้นหรือนั่งรถขึ้นคิดว่านั่งรถครับ <laughs> เออเดินขึ้นมาสองปีแล้วไง ไม่ได้ลงไปสตาร์เลยนะครับ ฮะ ตามมาครับขอบคุณนะครับ หล่อขึ้นไหมครับหรือว่าเหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณครับ อ๋อ ขอบคุณครับ รักยังในระหว่าง นอนดึกจัง หิวข้าวครับ เกี่ยววะ หิวนะครับก็เลยยังไม่นอน ความรักของเราแค่ต้องการได้รักต่อ เสียงน่ารักเหมือนน่าขอบคุณครับ นอนดึกจัง เดี๋ยวก็นอนแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีเรียนนะครับ หมดทั้งใจมีไว้ให้เธอเท่านั้น กินดึกอ้วนนะ อ้วนไปแล้วครับไม่ทันละ หล่อมันไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริงนะครับอันนี้เป็น เอ ไอ สร้างขึ้นนะครับจะบอกให้เอ้ยหยอกหยอก น่ารักจังขอบคุณครับ แมสคอมมีคนโสดเลยอะนี่ไง <laughs> คนอื่นไม่รู้นะครับ แต่ไม่ก็ ไม่โสดมา จะปีหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ยังบอกปลาไข่ด้วยนะครับ เข้ามาจีบกันได้นะครับจะบอกให้เพราะว่า อยู่คนเดียวมันก็ง่อมนะครับ คือมันมีไข่เลยอะ มันมีไข่เลยแต่แต่เลยนะครับ ผิวนี้มาเข้านะครับก็รอเกินนะครับ รอสะอาดเกินก็จะร่วงเกิน <laughs> สวัสดีครับคนหล่อสวัสดีครับ หิวข้าวไหมคะเดี๋ยวส่ง ข้าวใจอะ ข้าวไข่ใจอ๋อ <laughs> หิวครับ หิวจริงนะเนี่ยทุกคน แบบ ว่ามีไผ่แต่แต่ครับ นุ่มเนื้อละเจ้าแม่นแล้วครับ เดี๋ยวก็เจอนะ
มือไวซะด้วย
เดี๋ยวก็เจอแม่นกว่าครับ เป็นคนเชียงใหม่เลยครับดีครับดีครับน่าฮักจะอี้
ส่วนที่ยากที่สุดของการเลิก
ง่อมตัวแม่นะครับ คือมันมีใครแบบมันมีใครเลยนะครับ คือ เข้ามาจีบได้เลยนะครับ บ่มีคิวนะครับตอนนี้คิวว่าง ใส่แบบไอ้ข้าสุดหล่อกินข้าวกับอะไร ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับวันนี้ ฝนตกบ้างไหมตกครับ วันนี้ตากฝนด้วยนิดนึง บัตรคิวอยู่ <laughs> บัตรคิวไม่มีค่าบริการครับ เป็นไข่ให้ได้ไหมเจ้า คือนะครับ เป็นไข่ รอเป็นไข้นะฮะ ครับ อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจนี่มันอ้าว แม้ไม่ได้ไม่เส จะรั้งเธอไว้ รักตัวเองได้อย่างที่รักเธอ ไม่อยากไขว่คว้าเลยเธอ คือหน้าผากไม่อีกสิวผดขึ้นนะครับ น่าจะเป็นเพราะผม อย่าลืมกินข้าวให้ตัวนะ ฮะถ้าไปกินข้าวมันจะรู้ตองอะครับ <laughs> มันไม่ได้จะเป็นโรคกระเพาะอะครับ แฟนแก้วไหวไหมครับไม่ค่อยไหวครับมันร้อนนะดิ ตอนนั้นแม่รู้มากับเจ้าได้ครับเป็นอย่างก็ได้ครับ ใจนี่มันเดียว นะ อยากจะไปได้ยังพักเอ๊ะเอ๊ะฮะ จะรักเขาแล้วหมดใจ อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ พี่ไปเที่ยวเชียงใหม่มา เหมือนคนเกาหลีขอบคุณครับ 안녕하세요เอ้ย ไม่ใช่นะครับ เป็นคนเมืองนะครับ ผู้ชายเมืองกรุงเฮ้ยไม่ดีไม่ยิงดิไม่ยิงเมืองกรุงมาปะมาปงนะเวียงเชียงใหม่ ดอยสุเทพครับ เป็นคนเหนือครับ เหนือมนุษย์เฮ้ย ไปเรื่อยไปเปื่อย จะไปแต่ไปไม่ได้ใจนี้มันเดียวดายรักแค่เพียงแต่เธอ อยากจะไปแต่ยังพร่ำเพรื่อทรมานเมื่อเจอรักเขาแล้วหมดใจ อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจก็ยัง แม้ไม่ได้มีสิทธิ์จะรั้งเธอไว้ ทำไมวันนี้ผมหล่อครับ หมายถึง หมาย <laughs> ถึงว่าตัวเองหล่อ ถ้าแปลขนาดเดี๋ยวใจว่าเฮ้ย เดี๋ยวเมฆจะลงไปสั่งข้าวกินแล้วนะครับทุกคน นี่มันรูปอะไรรูปหล่อ <laughs> ขอบคุณครับ เฮ้ย หมายถึงผมเองอ๋อขอบคุณนะครับ ไปทำมาที่ร้าน โซซาลอนนะครับ ตรง แถวแถวเจ็ดยอด หมายถึงผมไหมเอ้ยอ่านแล้วโอ้ยเสียงเสียงมากเธอใคร ใครล่ะครับเนี่ย เสียน้ำเสื้อน้ำตาลละขอบคุณครับ <laughs> คือเอกชอบใส่เสื้อสีน้ำตาลนะครับส่งมาให้ได้ <laughs> อะไรวะ คือเอกชอบใส่เสื้อสีน้ำตาลมากที่สุดนะครับลองมาเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ลองมาเป็นสีดำ ขอบคุณครับ อีกห้าทีแล้วกันอีกห้าทีลงไปสั่งข้าวนะครับ ยามเมื่อฝนเทลงมาเดาว่าฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสอง นิรันดรหักเท่าไร หักเท่าไร เรียนหนักมากครับ จะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากมีแฟนที่สุดนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ขึ้นมหาลัยมา เพราะว่าเหนื่อยมากนะครับอยากแบบว่า กลับห้องมาแล้วมีคนให้นอนกอด มีคนโออะไรเงี้ย ขอบคุณนะครับ ฝนอย่าเพิ่งเทน้ำท่วมเอ้ยจริงด้วย เออจริงด้วยครับทุกคน มีใครอยู่เชียงรายบ้างไหมครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ รีวิวของอร่อยหลังมอหน่อยไหม ของอร่อยหลังมอเหรอ หลงหัวครับแล้วก็ไอติมที่อยู่ตรงข้ามหลงหัวเลย แล้วก็ของกินที่ ที่มันเป็นตลาดเดินนะครับ อร่อยหมดเลยนะ มีอะไรอีกอะคิวคิวซุกี้ มีอะไรอีกนะ โอ้นะคนข้ามมาเถอะหน่อย เลยกะครับทุกคน ยังไม่เกินไปนะครับขอบคุณครับ มาโอมาครับทุกคน เฮ้ยพูดเอาใจเอาสาว ไม่ได้พูดเอาใจครับพูดแต่ครับ คืออยากมีแฟนแต่นะครับตอนนี้ คือว่า พอโสดมานานใช่ไหมครับพอช่วงที่แบบเหนื่อยมากๆอะไรอย่างนี้ ก็ แอบอยากมีใคร ข้างๆอะไรอย่างนี้ เทลงมา ดาวฟ้า นั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสอง รอหนูด้วยครับ <laughs> ขอให้ได้เป็นลูกช้างด้วยนะครับ เชียงใหม่แอนพะเยา คนไม่ขอบคุณนะครับ ผมโอได้เปล่า <laughs> อยากมีแฟน ถูก หากเท่าไร คือช่วงก่อนนะครับไม่ชอบจุ่มมาก แบบว่า รู้สึกว่าพอจุ่มแล้วมันได้หายเหนื่อยนะครับ ทำงานเยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วพอได้จุ่มแบบ เฮ้ยมีความสุขมันฟินอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้อยากมีแฟนมาก ไม่ไม่ได้ชอบจุ่มแล้วแฮะ <laughs> เนี่ย ใช้สกินแคร์อะไร <laughs> เดี๋ยวหนูเป็น เดี๋ยวหนูเป็นให้แฟน <laughs> น้ำไม่ท่วมครับไม่อยู่เจียงใหม่นะครับเจียงใหม่น้ำยังไม่ท่วมแต่นะครับ หนึ่งดาวไหมหนึ่งดาว หลงเข้ามาแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่พี่ เรียน mass comm ครับเรียน digital film ครับ ไม่อยากเพิ่งมีแฟนอดทนก่อน ยังไม่อยากอ้าว แต่ไม่น่ามีเร็วๆนี้นะครับคือตอนนี้ ว่างเปล่า หลงเข้ามาแล้วออกไปได้เลย <laughs> มันเป็นเขาวงกตนะครับห้องนี้มันเข้ามาแล้วไม่สามารถออกได้นะครับ ดิ่งดาวดิ่งดาว เฮ้ยขอบคุณครับเอ้ยนะครับอ่านไม่ทันนะครับ เออน่ารักจังขอบคุณครับ ดูเองครับฮะ ไม่กล้าพิมพ์ถามเลยค่ะเขินเหรออ้าวโหขอบคุณครับ <laughs> คนรอยังว่างเปล่าเราเจออะไร อยากกินบะหมี่สามเหลืองครับตอนนี้จริงๆอยากไปกินตีน้อยแต่ว่า คือถ้าไปกินคนเดียวตอนนี้มันก็จะเหงาเหงาเกินอะดิ น่ารักจังมีตาสองจริงเหรอ ไม่คิดว่าตัวเองตาชั้นเดียวมาตลอด ตาฉันโสดเฮ้ยอะไรอะพูดไปเรื่อยอะ <laughs> น่ารักมากครับครับ ไปเป็นดาราเถอะค่ะคือรอ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ลอยแล้วครับจบขอบคุณครับ เดี๋ยววินเพื่อนจริงเปล่า พูดไปเรื่อย ตาจะ <laughs> พูดไปเรื่อยนะครับทุกคนเบอร์เบอร์เบอร์นะครับลืมลืมลืมไปนะครับ คือ เราจะอยากกินนะ ฮะกินภาษาเปรู ตาเป็นแฟนกับยายไหมใช่ถูกต้องนะครับ เป็นไงอะ คือตายังตายังเป็นยายอะ แต่เอกไม่มีใครเลยอะ คืออะไร อ๋อทุกคนครับเบอร์เบอร์เบอร์ครับลืมไปก่อนลืมไปนะครับ คือดึกๆมันจะโอ้อย่างไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ คนครับเดี๋ยวจะลงไปสั่งข้าวแล้วนะครับ ยิ้มไปด้วย แล้วมันเป็นของใครครับใจตรงนั้น ไม่เฮ้ยอ่าเดี๋ยวลองเพลงนี้เราจะไปละ เพลงสุดท้าย แต่ว่ารอโฆษณานึงนะครับ กินข้าว วันนี้ไปกินหม่าล่าที่ นิมมานซอยสิบห้ามาครับกินร้านตักตักครับอาหารสดมาก ต้องกินซุปหม่าล่าผสมซุปกระดูกหมูนะครับอร่อยมาก เขาบอกว่าคนเราจะหลับ อย่ามาหลอกกันนะครับ โอ้กับเมืองนะฮะ แต่ก็ครับขอบคุณครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับรีบจัง <laughs> เอ้า ไม่รีบครับหิว <laughs> น่ารักจังขอบคุณครับพี่น้ำตาล ได้แต่พรรณนาอยู่ร่ำไปโอ้ยโอ้ยแต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม น่ารักจังนายขอบคุณครับ เตรียมใจเลยนะจะพูดชัดๆให้ฟังครั้งเดียว ว่า เจอหน้าผ่านไลฟ์ ก็เฟียสอยู่แต่กับพี่ปกป้องอ่ะ ขอบคุณครับ เอ้ยอะไรพี่ขอบคุณนะครับ เฟียสไม่มาอยู่ด้วยกันบ้างไง คือเฟียสจะช่วยแม่เอกจีบน้องคนนั้นได้หรือยังครับ คือเขาไม่ฟอ เขาไม่ฟอแม่เอก back ด้วยซ้ำน้องเฟียสละลายเลยครับขอบคุณครับ อยากเล่นนะครับ ขอบคุณครับ เรียน mass comm ครับ ดี เอฟ อยากรู้สเปคของพี่เมฆน่ารักของนะครับ ไม่ชอบคนตัวหอมนะครับ ชอบคนสะอาด ชอบคนยิ้มสวย ประมาณนี้ครับ ไม่มีเพิ่มแล้วนะเออประมาณนี้ คงไม่เกิดมาค่ะโอ้ยต่อลมหายใจเลยครับ ในกล้องยังดีขนาดนี้ เฮ้ย ไม่เอาครับ ไม่กล้าทุบหลังใคร จบพี่ล็อกโม <laughs> คือแอบชอบไปวันๆนะครับ คือเมฆว่างเปล่ามากตอนนี้ คือมันมีใครเลยนะครับทุกคนเมฆอู้แต่นะครับ แกอกหักเหรอ ไม่ได้อกหักครับ คือเขา คือปลื้มปลื้มเขาเฉยๆแล้วเขาแบบ จบไม่ตรงเลย อ้าว ต้องรอแล้วล่ะ อ้าวแล้วสี่ครั้งเลยเหรอ ตัวเปื่อยหมดแล้ว แต่ชีเธอมาแต่ช้า ตั้งใจฟังให้ดีว่าฉันรักภาษาระดีเฉยๆถ้าวันนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวมาไหม มันเกินจะอธิบายคนสวยอย่างเธอคงเข้าใจดี อ้าว ขอโทษครับ Please don't kill my vibe จนตรงสเปคแล้ว no need จะหาอย่างเธอให้ตายอาบน้ำหอม เฮ้ย เลยกะ ฉุนไปก็ไม่ดีนะครับทุกคน <laughs> ขอเพลงได้ไหมครับทุกคนครับไม่อยากจะลงไปกินข้าวนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาอู้กันนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้าเมฆมาไลฟ์ใหม่นะครับ หรือถ้ามันก็ตอนกินข้าวเสร็จดึกๆนะครับ เมฆก็อาจจะมาขึ้นไลฟ์นะครับทุกคน สวัสดีครับ
ฉันชอบเธอบอกรัก
คุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา พี่ โอ้บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอู้กันนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ